สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับพี่น้องชาวไทยเนาะ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆ ในหวยลาวในงวดล่าสุดในวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับเราต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็คือมาแค่เลขเด่นเด่นรองนะครับพี่ๆ สายรูดนี่ไม่มาเนาะตัวเจาะเราก็ไม่มานะครับเพราะว่า ผมให้หกกับสามนะครับก็ออกหก แปดกับสี่ เก้านะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับเลขชุดหกตัวเนาะสี่ แปด หก แปด สี่ เก้านะครับพี่ๆสี่ แปดเลขล่างชุดหกตัวหก แปดเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวแปด สี่ เก้านะครับเนาะ สี่มามาคู่มาคู่แปดมาคู่นะครับ ก็เลขเลขมีสามตัวนะครับพี่เนาะ มีแปด มีแปดมีสี่มีเก้าเนาะเออมีสี่ตัวเนาะหก แปด สี่ เก้าเนาะเลขนะครับ สำหรับนะครับของเราให้ ของเราให้สามกับหกเนาะสามไม่มาท่านใดเอาหกไปวิ่งไปรูดเนี่ยเข้าไปที่หก แปดนะครับ มาแค่เลขเด่นรองนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางล่าสุดด้วยนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของวัน ของวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางรับชมในวันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆ วันนี้ผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ เลขศูนย์ เลขห้า เลขสี่ เลขหก เลขสามนะครับ มีห้ามีสี่ มีเก้ามีหกมีศูนย์มีสามนะครับ เลขเด่นตาราง มาดูในตัวประกบคู่นะครับก็จะมี เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่เก้า ห้า เก้า หก แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ เด่นตารางนะครับวันจันทร์ผมให้ไปที่เลขเก้าแล้วก็ เลขศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์เนาะ ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกบ้างหรือเปล่านะครับเก้ากับศูนย์ ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวผมให้ไปที่ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า เนาะให้เลขหาม นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ศูนย์กับเก้าเนี่ยผมชอบพอๆกันนะครับพี่ๆศูนย์กับเก้า วันจันทร์นะครับ ผมให้ไปที่เลขเก้านะครับสายวิ่งสายลูดเม็ดเดียวเนาะท่านใดที่ชื่นชอบนะครับให้ไปที่ เลขเก้า นะครับผมสำหรับแนวทางวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมแล้วก็นะครับพี่ๆ นะครับมีอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ผมมาเอามาแนะนำให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับก็คือ นะครับมีโอกาสเนาะมีโอกาสได้ไปทำบุญ ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็ได้ขอแม่ตะเคียนทองนะครับแม่ตะเคียนทองนะครับพี่ๆเพราะว่าในงวดวันเท่าที่ผมจำได้ที่ผมไปก็คือในงวด วันที่ออกสี่สองนะครับพี่ๆเนาะวันที่ออกสี่สองก็คือ วันที่ออกสี่สองปุ๊บแล้วก็อีกวันผมไปขอแนวทางมาแล้วเขาก็ออกสี่สองอีกนะครับผมเขาเรียกว่า ซี เอ็ม ซี เนาะ ซี เอ็ม ซี ได้สี่หนึ่งกับสี่สองนะครับพี่ๆเนาะก็ตัวเลขนั้นเข้ามาตัวเดิมเนาะมาสี่สองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะงวดงวดก่อนออกสี่สองบนไอ้สี่สองล่างแล้วก็อีกงวดออกสี่สอง สี่สองบนนะครับเนาะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเดี๋ยวเอามาให้รับชมกันนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ เนาะ แม่ตะเคียนทองนะครับเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับก็ผมขอแล้วก็เอามาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับเผื่อว่ามีโชคลาภนะครับเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าผมบอกว่าถ้าเกิดเนาะถ้าเกิดมีโชคมีลาภนะครับก็จะไปทำบุญที่วัดแห่งนั้นอีกนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับท่านใดที่ ชื่นชอบตัวเลขตรงกันนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับ เลขแม่ตะเคียนทองนะครับผม ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางใน วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปดนะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีโชคมีชัยกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ